รถเลี้ยวขวาเลยครับ เลี้ยวขวาออกถนนพระรามหกนะครับให้ตามรถขบวนไปครับ
ขบวนจะออกขวานะครับจะเลี้ยวทางขวาไปตามถนนพระรามชาติขอบพระคุณที่ออกมาให้กำลังใจกับพวกเราครับ
คุณครับ
ขอบพระคุณนะครับเรากำลังเคลื่อนขบวนพี่น้องที่อยู่สองข้างทางออโต้พรามนะครับวันนี้ไม่ต้องขายรถวันหนึ่งก็ได้นะครับออกมาด้วยชาติกันก่อนออกมากู้ชาติกันก่อนครับเราไม่เอานิรโทษกรรมนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ เอาละครับรถคันนี้ช้าลงอีกนิดนึงได้ครับช้าลงอีกนิดนึงอ่ากำลังดีครับ ขอแจ้งว่าขบวนข้างหลังเริ่มห่างนะครับดังนั้นขอให้เดินชะลอลงนิดนึงครับรถคันนี้ชะลอ
ของเราครับนี่คือพี่น้องคนไทยนะครับที่รักชาติรักแผ่นดิน
ข้างหน้าทางแคบ ข้างหน้าทางแคบนะครับมุ่งหน้าหลานหลวงครับ มุ่งหน้าหลานหลวงนะครับขอบพระคุณกำแหงบนเวทีนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณท่านกรรมการลอยทุกคนครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับเรามาสู้ด้วยกันครับ ทางด้านล่างนะครับก่อนจะมีวันนี้ครับ
ขอบคุณนะครับ
อยู่กับพี่น้องประชาชนครับ
คุณบุญยอดหยุดนิรโทษกรรมฟอกโจร
เยี่ยม คลองลำปกด้วยนะครับที่ คลองลำปักครับขอไป นะครับที่มาให้กำลังใจกับเราสองข้างมานำขบวนให้กับพวกเราครับกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เรียกว่ารวมพลังทางนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณชาวหลานหลวงครับขอบคุณพี่ๆก่อสร้างเลยนะครับขอบคุณนะครับ ไปถึงสุดถนนหลานหลวงก่อนจะเข้าราชดำเนินนะครับขอให้ขบวนหยุดก่อนนะครับเพื่อที่จะรอให้ขบวนทั้ง
อย่าได้ถอยอ้าวสู้ไป
ไม่พี่ พี่
อย่าได้ถอย
อ๋อแต่โน้ตบุ๊กพี่อยู่ในรถใช่ป่ะ
มวลชนคอยเอาใจช่วยอยู่
ไม่
มวลชนคอยเอาใจ
แล้วพี่ต้อง
เราก็รู้ พวกเราสู้เพื่อความยุติธรรมเรามาเคียงบ่าเคียงไหล เดินหน้าเข้ามาครับเดินหน้ามาอย่างองอาจเดินหน้ามาด้วยความภาคภูมิใจ เราทุกเลยพี่น้องประชาชนเรือนหมื่นอยู่ที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยขบวนตอนนี้นะครับที่ข้างหลังกำลังจะต่อติดกันร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวรถคันนี้อาจจะขยื่นเคลื่อนไหวเล็กน้อยครับว่านาฬิกาสีลมกับที่นี่ปรับปรุง มวลชนของเราด้วยเป็นคนไปวางนะครับรีคารวะดวงจิตวิญญาณของวีรชนสิบสี่ตุลานะครับ คุณถนอมครับ ครับพี่น้องครับรถนี้กำลังเคลื่อนนะครับเราส่งเสียงสัญญาณโห่พร้อมๆกันอีกทีนะครับพี่น้องครับ
อย่าให้คนทำผิดนะครับยืนลอยนวลนะครับเพราะใครเสียงข้างมากในสภา ลากไปนะครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับอย่านิ่งเฉย